สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวเสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจกับปอดรวีรินทร์ทิรานาทองบอจรัสใน Veerininspires สวัสดีค่ะหนึ่งในปัจจัยหลักสำคัญของความสำเร็จที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการพูดของเราวันนี้ Veerininspires มีเทคนิคการพูดการสื่อสารที่ดีมาฝากกันค่ะร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว สำนวนสุภาษิตไทยที่ว่าพูดดีเป็นศรีแก่ตัวพูดชั่วอับปราชัยการพูดสามารถชี้ชะตาชีวิตของเราได้จะพูดให้คนรักหรือจะพูดให้คนชังบางคนสามารถใช้คำพูดสร้างชื่อเสียงและความร่ำรวยได้อย่างน่าทึ่งแต่บางคนเลือกที่จะใช้คำพูดในการนินทาว่าร้ายจนเกิดปัญหาตามมามากมายอาจถึงขั้นทำลายทรัพย์สินชื่อเสียงของตัวเองและผู้อื่นได้ เอ๊ะ แล้วเราจะแก้ไขการพูดให้นำพาไปสู่ความรุ่งเรืองได้ยังไงล่ะคะ อ๋อต้องใช้เทคนิคแบบนี้ค่ะต้องคิดก่อนพูดว่าคำพูดนั้นจะให้คุณหรือให้โทษต่อตัวเองและผู้อื่นไม่พูดแทรกคนอื่นห้ามพูดเป็นน้ำท่วมทุ่งต้องมีความชัดเจนดังเช่นสำนวนที่ว่าพูดน้อยต่อยหนักจะทำให้ผู้ฟังให้ความสนใจมากกว่าเสมอ นอกจากนี้ต้องใช้เทคนิคน้ำเสียงไพเราะน่าฟังเสียงดังพอดีชื่นชมให้กำลังใจผู้อื่นเมื่อมีโอกาสจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ทักษะการพูดได้เป็นอย่างดีค่ะอย่างไรก็ตามทักษะการพูดการสื่อสารที่ดีนั้นไม่สามารถสร้างกันได้เพียงชั่วข้ามคืนนะคะต้องหมั่นฝึกฝนเพื่อให้การพูดของเรานั้นกลายเป็นอาวุธสำคัญก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างสวยงามค่ะแล้วเราจะกลับมาเอ๊ะอ๋อกันใหม่ใน Veerininspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว